คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า ครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลาครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม kagaming นะครับ เข้ามา kagaming แล้วก็จะเห็นหน้าตัวเกมตรงนี้ครับ ยี่สิบ เกมนะครับ ยี่สิบ เกม หรือใครจะตามเข้ามาครับ ใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กดนะ มีลิงก์ให้กด มีระบบ auto ให้กดกันเข้ามานะครับ วันนี้อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ กดถูกใจกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะไปที่ปลาหมึกเหมือนเดิมครับ ด้วยงบ หนึ่งพัน บาทนะ ไปดูกันต่อ หรือใครจะอยากให้เล่นตัวไหนนะครับ ใน ยี่สิบ เกมนี้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ไปห้องบอลนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือ กระสุนต่อหนึ่งนัดนะครับ อันนี้กระสุนต่อหนึ่งนัด ห้าสิบ ตังค์ถึง สิบบาทต่อหนึ่งนัด อ่า แต่ละห้องก็จะแตกต่างกันนะครับ ไปครับ ซ้ายขวายาว ตำแหน่งยิงเราไปโดน ถ้าไปโดนจะเป็นแบบนี้ครับ อ่า นี่ครับ เป็นตัวคูณนะ เป็นตัวคูณ เป็นปลาแต่ละตัวครับ รายการคูณเท่าไหร่เท่าไหร่นะ แล้วปิดไปครับ เราจะเล่นที่สองบาทก่อนนะครับ เริ่มที่สองบาทไปครับยิงไปเรื่อย สาดไปเรื่อยครับ ปลาเยอะดีนะครับ แต่มันจะไม่ถึงตัวไกลๆครับ มันจะอยู่ที่ตัวใกล้ๆเรานี่แหละ นะ ไม่เหมือนเกมอื่นๆนะครับ ตัวนี้ ตัวอื่นนี่กดไปไกลเขาก็ไปได้ ไปได้ ล็อกให้เราได้นะ แต่ตัวนี้ ตัวนี้เราต้องไปกดให้เราล็อกเอง แต่เรายิงไปได้ครับ สองบาท นี่ครับ สาดไปเรื่อยๆ ยิงยาวครับ รัวยาวไปเลย รัวยาวไปเลยครับ ไปกันที่สองบาท โอ้โห ตายยากกันมากครับ ตายกันยากมากครับ ไม่มีชั่วช้าอะไรเลยนะครับ ตัวช้าไม่มีเลยนะ ตาย ตายดีนะครับเนี่ย ตายดีนะ แต่ว่าเรา เรายัง โอ้ย โอ้ย ตกใจหมด ปลาหมึกมาแล้วครับ ก็ล็อกปลาหมึกกันนิดนึง ต้องล็อกกันนิดนึงนะ อ่า ได้มาสองร้อยกว่าบาทนะ เรือมาครับ ต้องล็อกไปเรือครับ อันนี้คือทีเด็ดของเขานะ เกมนี้นะ อ่า ได้มาร้อยหกสิบแล้วครับ จะได้อีกทีไหม เดี๋ยวมาดูกัน มันจะระเบิดให้สองทีนะเนี่ย ระเบิดไหม ระเบิดไหม ต้องหยุดแล้วครับต้องหยุดแล้วไปที่สี่บาท ปลาหมึกครับไปทิ้งเลยครับตอนนี้ทิ้งเลย อ่าทิ้งเลยครับ ทิ้งเลย เป็นไงครับเรียบร้อยนะครับวันนี้โอเคครับ ปลาหมึกไม่ระเบิดให้เยอะนะครับวันนี้ ความสุดยอดเรายังไม่เพียงพอนะใครมีที่เด็ดยังไงนะครับตามมันเข้ามาครับใต้คลิปนี้เลยนะ ใต้คลิปนี้เข้ามาลองกันดู นะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กันนิดนึงนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ